สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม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  <laughs> วันนี้ก็มีเกมอินดี้ที่เป็น demo อยู่นะมานำเสนอคือโดนภาพของเขาตกนะคือแบบภาพของเขาแบบกราฟิกนี่ น่าสนใจมากนะเกมชื่อว่า Lady with the Lantern ก็คือ อาจจะเป็นสาวน้อยหรือเด็กน้อยก็ไม่แน่ใจนะ กับตะเกียงของเธอกับตะเกียงของเขา ซึ่งมันเป็นเกมแนวสยองขวัญแต่ภาพเขาอ่ะดูน่าสนใจมากนะก็เลย ต้องแบบโหลดมาลองเล่นหน่อย <laughs> เผื่อจะได้มีโอกาสลองเล่นเกมตัวเต็มเขา เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นแบบสั้นๆแนะนำระบบการเล่นแล้วก็เนื้อเรื่องนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตัวเกมจริงเขาบอกยาวประมาณ4ชั่วโมงนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใน demo เราจะได้เล่นอะไรบ้างไป ขวาหันตามข้าพเจ้ามา เดี๋ยวเห็นกราฟิกแล้วรู้เลยว่าทำไมรู้สึกถูกใจนะตึ้งเขาน่าจะเป็นแบบ setting แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย เราอาจจะเป็นแบบมิโกะนี่ไงดูเดภาพเจ๋งป่ะ โอ้ยเราเป็นเด็กที่ตื่นขึ้นมานะเรา เป็นน้องสาวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนี่ไงเห็นป่ะ เขาเป็นภาพโทนที่แบบว่าเหมือนแบบ คือมัน contrast จัดๆอะนะแล้วก็ มีเล่นสีนิดหน่อยสีดำกับสีแดงนี่เรามาเก็บอันนี้ป่ะ นี่ ได้ตะเกียงมาแล้วล่ะ เมื่อกี้พี่สาวออกไปไหนนะเราต้องออกไปตามซะหน่อยเราเป็นเด็กซนน่ะ มันจะดีเหรอที่เราจะไปตามพี่ในที่มืดอย่างเงี้ย <laughs> เราไม่ซนดีกว่าไหม นี่คืออะไรนี่คือโอ้แสดงว่าเราอยู่ในยุคที่โบราณมากๆป่ะไม่แน่ใจนะว่า สมัยนี้ เขายังมีแบบว่ากระทะแบบนั้นไหมนะอุ้ยสีแดงนี่คือนำทางเหรอ หรือว่ามันอาจจะเป็นกระทะแบบเขาเรียกว่าอะไรกระทะ โอ้โห แดงแปรดเลย <laughs> มันอาจเป็นกระทะแบบ ตามวัฒนธรรมของเขาก็ได้นะอาจจะยังมีอยู่ทุกที่ก็ได้นี่ก็ไม่รู้ตามแบบชนบทอะไรเงี้ย เราก็มาดูต้นไม้สีแดงนี้หน่อยสิ ต้นไม้นี้มีอะไรหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรฮะ แต่ว่าข้างล่างนั่น ดูท่าทางจะไปได้นะกดชิปวิ่งได้นะเกมนี้วิ่งได้ ถ้าเดินไปน่าจะพรุ่งนี้ก็ไม่ถึง พี่สาวเราไปไหนนะติ๊งต่างกันเป็นพี่สาว อ๋อโอเคไม่ใช่พี่สาวอันนี้เป็นรูปปั้นนะ อาจจะเป็นรูปปั้นแบบ คนทรงเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ทำงานที่ศาลเจ้านะอู้ ไปดูได้ไหมคืออะไร ฮัลโหล เราชื่อ ซาโอโรส นี่คือ ไม่ใช่อ๋อนี่ไม่ใช่ชื่อเราอันนี้คือ ชื่อของเทพเจ้า องค์นี้นะเป็นเทพีองค์นี้ ซาโอโร ชิ มิ เทพีแห่งการให้อภัย เป็นผู้ปกป้องดินแดนของเรา เลือดของเธอชำระล้าง บาปของเราไป อันนี้เขากำลังปูเนื้อเรื่องให้เราพอเข้าใจนะว่าที่นี่เขามีความเชื่อ อะไรก็ว่าไป แสดงว่าเราอาจจะเป็นเด็กในศาลเจ้าอะไรเงี้ยนะโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลย เกมนี้นี่ทำสวยนะเห็นว่ามันเป็นธีมแบบ ดำกับแดงนะตรงไหนที่ สำคัญก็ใช้สีแดงนำทางเราอันนี้ เสานี่มีอะไรไหมลองดูดิไม่มีโอเค ประตูนี้เข้าได้หรือไม่เข้าได้นะ ไม่น่าเข้า มันดูยิ่งใหญ่จน ไอ้หยา คุณซามูไรคุณเป็นอะไรอ่ะ เธอเองงั้นเหรอ ไม่ใช่ถ้าสมัยเนี้ยสัตว์ทรงนี้ต้องแบบเจ้าเองงั้นเหรอ โอ้โหนึกว่าจะเจอใครก็เจอเจ้าเด็กน้อยคนนี้สินะ ไม่ต้องห่วง ข้าจะไม่ ขัดขวางเจ้าหรอก ไม่ใช่ตอนนี้ ข้าบอกเจ้าได้อย่างเดียวว่าเจ้าจะต้องกลั้นหายใจตอนที่มันเข้ามาใกล้กั้นหายใจคืออะไร มันจะได้เข้าใจว่าเจ้าเป็นพวกเดียวกับมันก็คือพวกที่ตายไปแล้วไงล่ะ มันอาจจะไม่สามารถหลอกปีศาจตัวอื่นได้แต่ก็ดีกว่าไม่รู้สินะ <laughs> สอนด้วยสิกด อ่านดีนะอ่านคู่มือมาเขาบอกกด control กั้นหายใจนี่ไง โอ้โหเราจะเจอตัวอะไรวะ โอ้เสียงมันมาก่อนไม่เอาดิ ตึกดุยตึกดุย มีอะไรหรือไม่แถวนี้ดูดิ โอ้มีซอสมะเขือเทศตรงนี้อีกแล้วเนี่ยซอสท่วมเต็มไปหมดเลย ถ้าใช้จอยเล่นน่าจะดีนะมันน่าจะกดถนัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เข้าได้เปล่ามุดได้ไหมไม่ได้เหรอ โอเคไม่ได้นะโอเคเราไปกันเถอะซนนี่ไม่ใช่อะไรกลัวไปเจอตัวอะไรที่มันตัวใหญ่ๆน่ากลัวน่ากลัว แกล้งทำเป็นซนไปงั้นแหละจริงๆก็คือกลัว อะไรวะ ไม่ได้เด้อเอื้อกั้นหายใจแล้วนี่ คุณตายเอ้า โหลดไม่ได้ด้วยอ่ะ ตายเลย โหแล้วมันไม่มี save นะคือมันเป็นระบบของ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็น demo เกมอ่ะมันก็เลยไม่มี save ไม่งั้นก็ต้องวิ่งไปใหม่นะอยากลองดูไหมล่ะเดี๋ยววิ่งไปให้ดูอีกทีนึง เอาแต่รอบนี้เปิดมาแล้วภาพ bug กลายเป็นภาพแบบ ดำสนิทไปเลยแล้วก็ไม่มีเงาอะไรให้เห็นเลย เอาตัวเราอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เอาว่าจะวิ่งไปให้ดูอีกรอบนึงนะ ถ้าอย่างนี้คงจะต้องจบ demo นี้แต่เพียงเท่านี้นะ ขอแสดงความเสียใจด้วยคือแบบ เกมมันก็คือ demo อะนะไม่เป็นไรมันจะ bug บ้างก็ตามนั้นแต่ว่าก็ดูน่าสนใจนะ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกัน <laughs> สำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.